เอาละครับก็สวัสดีเหล่า hunter ของช่อง DemuttiO กันทุกคนด้วยนะครับ อย่างที่ทราบกันดีในเมื่อคืนวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา Capcom ได้ปล่อย digital event ที่เป็นการอัปเดตภาค Sunbreak มาให้เหล่า hunter ภาค Rise ได้ตื่นเต้นและตั้งตารอกันอย่างใจจดใจจ่อนะครับ โดยในอัปเดตนี้จะเป็นอัปเดตคร่าวๆที่ผมรวบรวมประเด็นสำคัญสำคัญมาพูดให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะครับ เอาละ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ โดยเริ่มแรกกับวันปล่อยของภาค Sunbreak กันก่อนเลยนะครับ ดี แอล ซี Sunbreak นั้นจะเปิดให้เล่นในวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะ hunter ทุกคนจะได้ไม่ต้องรอนานจนเกินไป และทุกๆคนก็สามารถที่จะ pre-order ภาค Sunbreak ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วยนะครับ ต่อมากับเรื่องที่สอง ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์ของภาคนี้เลยนะครับ ก็คือมอนสเตอร์ใหม่เก่าที่จะกลับมาในภาค Sunbreak นั่นเอง โดยในคลิปก็จะมีการอธิบายถึงมอนสเตอร์ต่างๆที่เราเคยดูให้เห็นภาพ และเข้าใจถึงสไตล์การต่อสู้ของพวกมันมากขึ้นนะครับ อย่างเจ้าลูน่าการอน และ Malzeno ส่วนมอนสเตอร์ใหม่ที่จะมาปรากฏตัวในภาคนี้ ก็ประเดิมกับมอนสเตอร์ตัวแรกที่ถือได้ว่าน่าตื่นเต้น และน่าล่าเอามากๆเลยนะครับ กับเจ้าการันกอมนั่นเอง ด้วยร่างกายที่ใหญ่โตพร้อมกับการโจมตีที่สร้างแรงสั่นสะเทือนและ knock up มากมาย ก็ทำให้เจ้าการันกอมนั้นเป็นมอนสเตอร์ที่ท้าทายและกระตุ้นต่อมนักล่าเอามากๆเลยนะครับ และที่เด็ดและน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดของเจ้าการันกอมก็คือ ความสามารถในการโจมตีด้วยธาตุน้ำและธาตุไฟของมันนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจและสมแล้วที่เป็นมอนสเตอร์ใน gen ใหม่นะครับ ที่มีธาตุที่หลากหลาย ซึ่งจะทำให้การล่าของ hunter นั้นมีสีสันและน่าตื่นเต้นขึ้นมากเลยครับ ถัดมากับตัวที่สองอย่างเจ้า Blood Orange Bishaten นะครับซึ่งถือว่าเป็นการอัปเดตเจ้าบีชาเทนให้มีสีสันที่มากขึ้น เพิ่มความอันตราย และเปลี่ยนจากการโยนผลไม้ธรรมดา เป็นโยนลูกเกาลัดที่สามารถระเบิดเป็นวงกว้างนั่นเอง โดยเท่าที่เห็นในตอนนี้นะครับ เราคงยังพูดอะไรมากไม่ได้ คงต้องรอดูกันในเกมว่าเจ้าบีชาเทนตัวนี้จะป่วน hunter ได้มากมายขนาดไหนกันนะครับ และถัดมากับตัวสุดท้ายที่บอกได้เลยว่าเดือดสุดๆ นั่นก็คือการกลับมาของเจ้าทรราชสายฟ้าแอสทารอสนั่นเองครับโดยถึงแม้จะยังไม่เห็นอะไรใหม่ๆในตอนนี้ แต่เพียงแค่ cutscene สั้นๆ ที่เผยการกลับมาของเจ้ามังกรสายฟ้า ก็เพียงพอที่จะทำให้ hunter ทุกคนนั้นสติแตก และตั้งตารอวันที่ภาค Sunbreak จะออกได้เลยทีเดียวนะครับผม ต่อมากับอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ นั่นก็คือท่าใหม่ๆของอาวุธต่างๆในภาค Sunbreak นั่นเองครับ โดยในอัปเดตนี้จะมีการเปิดเผยท่าของดาบคู่ที่เราสามารถเห็นได้ชัดๆนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเท่และดูพริ้วมากๆส่วนในอีกสองอาวุธที่เหลือ ส่วนตัวผมคาดว่าน่าจะเป็นหอกโล่และปืนหนักนะครับผม ซึ่งถ้าหากเราสังเกตให้ลึกลงไปอีก นอกจากท่าใหม่ที่เราจะได้เห็นแล้ว เราก็จะสามารถสังเกตได้เห็นถึงชุดของเหล่า hunter ในภาคนี้ ที่ทำการใส่ชุดของเจ้าลูน่าการอน ที่บอกได้เลยว่าเท่บาดใจ กับอีกหนึ่งตัวที่คาดว่าน่าจะเป็นชุดและดาบใหญ่ของเจ้าการันกอมนั่นเองครับ ส่วนในด้านของ map และฐานใหม่ที่จะมาในภาค Sunbreak อย่าง map Citadel และฐานเอลกาโดนั้น ก็ถือได้ว่ากว้างใหญ่และสวยงามเอามากๆนะครับ โดยในส่วนของ map Citadel ผมคาดว่าน่าจะเป็น map ใหม่เพียง map เดียวที่จะเพิ่มเข้ามาในภาคนี้ โดยการที่ map นี้มีพื้นที่สูงต่ำค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงพื้นที่สำรวจที่ค่อนข้างกว้างมากๆ มีหนำซ้ำ map นี้ยังเป็นสถานที่ที่รวมการต่อสู้ของ monster หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเจ้าการันกอม ลูนาการอน และ Malzeno ใน map เดียวด้วยนั่นเองครับ ส่วนทางด้านฐานเอลกาโด จากที่เห็นด้วยพื้นที่ที่กว้างใหญ่ รวมไปถึงสถานที่ต่างๆที่ใช้ในการอำนวยความสะดวกให้เหล่า hunter มากมาย ก็คาดได้เลยนะครับว่า ฐานแห่งนี้นอกจากจะมีสถานที่ให้สำรวจ และถ่ายรูปสวยๆกันมากมายแล้ว ก็น่าจะเป็นฐานที่อเนกประสงค์ไม่แพ้กับเซเรียนาในภาคไอซ์บอลอย่างแน่นอนเลยครับ และสำหรับใครที่เล่น Sunbreak บน Switch ก็บอกได้เลยนะครับว่าห้ามพลาดกับเหล่า Amiibo ของเจ้า Malzeno ที่จะออกมาในอนาคต เพราะนอกจาก figure ที่จะสามารถนำมาตั้งโชว์ได้แล้ว layer ด้านในที่สามารถสแกนได้นั้น ก็งดงามทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นชุดของ hunter หรือชุดของหมาแมวในธีมผีดูดเลือดสุดเท่ ใครที่มีโอกาสที่จะสั่งซื้อมาครอบครองแล้วล่ะก็ ผมแนะนำให้รีบคว้าเอาไว้เลยนะครับ เพราะในวันที่ปล่อยนั้น ราคาของเจ้าสามตัวนี้จะต้องพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอน และส่วนท้ายที่สุดที่น่าตื่นเต้นก็คือ ในภาค Sunbreak นั้น จะมีการปล่อย free title update แบบภาค Iceborne เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นการอัปเดต monster ทั้งเก่าและใหม่ที่จะเข้ามาอีกในอนาคต ซึ่ง monster เหล่านี้ก็บอกได้เลยว่านอกจากจะเท่แล้ว ความท้าทายรวมไปถึงกิมมิคเฉพาะตัวนั้นก็เดือดสุดๆไปเลยนะครับ ฉะนั้นบอกได้เลยว่าอย่างน้อยๆ หลังจากที่เล่นภาค Sunbreak จบแล้ว เราจะยังมี monster ใหม่ๆจากทาง Capcom ปล่อยเข้ามาอีกสักพักอย่างแน่นอนครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปอัปเดต Sunbreak สั้นๆ ที่ทุกคนรอคอยกันนะครับ ไว้ในอนาคตถ้ามีอัปเดตอะไรอีก DemuttiO จะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกนะครับ แล้วไว้พบกันในวันที่ Sunbreak ออกนะครับทุกคน วันนี้DemuttiO ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ